รำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
พกความมั่นใจทุกวัน พกจันหอม
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
50 ปีแล้วไม่เคยเห็น เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้น
รู้จักเลยใช่ป่ะ
รู้จักอย่างซีเลย
อย่างสีเลยด้วย
ภารกิจตามหาพ่อให้นย.ครีมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ จากข้อมูลพ่อที่เธอให้นำทางเรามาที่หมู่ 9 แขวงลำผักชีเขตหนองจอก เมื่อมาถึงหน้าสน.ลำผักชี ทีมงานจึงลงไปสอบถามกับพี่ตำรวจถึงผู้นำชุมชนหมู่ที่ 9
รบกวนหน่อยครับ ผมจะไปถ่ายรายการ แถวแถวหมู่9นี่แหละ แต่ว่าจะต้องไปหากำนันหรือว่าผู้นำของหมู่ที่9ก่อนนะมีชาวบ้านแนะนำว่าให้ไปหากำนันดลพี่พอจะรู้จักไหม
ดนใช่ไหม
ครับผม
กำนันดน จะอยู่ในซอยสุวินทวงศ์14นะครับ
สุวินทวงศ์14ในซอยนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ใช่พี่เคียงไหมครับไม่ใช่ใช่ไหม
ตำรวจของประชาชนไงคะ
โอเคครับเดี๋ยวผมลองดูครับ
หรือว่าในแถวแถวนี้พี่รู้จักคนนามสกุล ไหมครับ
ไม่คุ้นเลย
เหรอ
ใช่
พี่อยู่มานานหรือยัง
ผมอยู่แถวนี้เลย
จริงเหรอ มีลูกเขาจะตามหาพ่ออ่ะพี่
นะขอดูหน้าได้ไหมมีหน้า
ได้
ก็อายุเยอะแล้วนะคะ60 70
คนนี้เคยเห็นไหม
คุ้นนะแป๊บนึงนะ
คุณ โอเคครับพี่
เรียบร้อยนะครับ
กำนันดลนี่เขาจะรู้ข้อมูลชาวบ้านละแวกนี้หมดเลยใช่ไหม
ก็เขาอยู่มานานครับใช่
อ๋อโอเคได้
ครับ
ขอบคุณนะครับคุณพี่ตำรวจของประชาชน
ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ครบอยู่
ในที่สุดอีเต้ยก็ได้เบอร์ของกำนันมาแล้วครับ จากการช่วยเหลือของพี่ตำรวจท่านนี้ บางทีคำตอบสำคัญอาจจะอยู่ที่ปลายสายนี้นะครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับกำนันดลครับ
ครับ
ครับผมจากอีเต้ยอีจันนะครับเป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับกำนัน
ครับ
ครับพอดีจะรบกวนหน่อยมีลูกสาวอยากจะตามหาคุณพ่อแล้วเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยชื่อคุณพ่อ
ครับ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น อะไรเงี้ยครับไม่แน่ใจว่า ยังไงได้ข้อมูลมาเบื้องต้นว่าเขาอาจจะอยู่ที่หมู่ที่9นะครับกำนันตำบลลำผักชี
อยู่บ้านที่เท่าไหร่นะ
บ้านเลขที่ ครับผม
หมู่
หมู่9ครับผม
แขวงลำผักชีเหรอ
ใช่ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเจียระดับเนี่ยครับผม
68 68/10 เจระดับ
ใช่ กำนันพอจะคุ้นๆไหมครับว่าที่ตั้งบ้านเลขที่นี้อยู่ที่ไหนเนาะมีชาวบ้านแนะนำให้เต้ยอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะผมกำลังนึกอยู่ว่าจะให้ติดต่อใครได้ผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้เบอร์
ได้ครับขอบคุณครับ ได้เลยขอบคุณครับ
ได้ครับได้ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ
ระหว่างที่อีเต้ยรอการติดต่อกลับจากกำนัน เราจึงลองวนๆบริเวณสน.เผื่อโชคเข้าข้างอาจจะเจอบ้านหลังเป้าหมาย แต่ระหว่างนั้นจู่ๆก็มีเบอร์แปลกติดต่ออีเต้ยเข้ามาแล้วครับ
จะตามหาแม่เหรอ
จะมีคนจะตามหาพ่อครับผม
หาพ่อเหรอ
ใช
ผมเป็น่ผู้ช่วยกำนันนะ
ครับอันนี้กำนันใช่ไหมครับ
ผู้ช่วยเขาครับ
ผู้ช่วยกำนัน ครับผม
ครับแล้วก็จะมาหาไม่สะดวกมา รอที่โรงสน.ได้ไหมล่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมกลับไปรอพ่อที่สน.แล้วพ่อจะพาผมไปเหรอ
ครับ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 
โอเคได้ครับผมครับ
แล้วก็มัน68แล้วรู้ชื่อไหมเจ้าของบ้านเนี่ย
พ่อ นามชื่อนามสกุลเขาชื่อพ่อ นามสกุล พ่อคุ้นๆไหมว่าอยู่ตรงไหน
เข้าหมู่9เลยนะ68
ทับ10
ทับ10มันอยู่บริเวณนี้แหละ เดี๋ยวไปถามชาวบ้านแถวนี้แหละเขาคงจะรู้
เดี๋ยวพ่อรบกวนพ่อนำได้ไปถามได้ไหม
ครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ
โอเค บ้านพ่อ นะคุ้นๆไหมแม่ นามสกุล
หมู่อะไร
หมู่9จ้ะ
มัน68ไอ้ที่รถสน67นะ รถสนเองอ่ะ
68นะมันก็มีนะ
เนี่ยตรงเนี้ย68/6อะไรทับ5/6 อยู่เนี่ย
แต่มันไม่เรียงกัน
มันไม่เรียงกันใช่ไหม
มันอยู่กระจาย
คุณพ่อคนนี้เคยเห็นไหม
ไม่เคย เราก็อยู่มาตั้ง50 ปีแล้ว
50 ปีแล้วไม่เคยเห็น เฮ้ย
อยู่ฝั่งนู้น ฝั่งของฝั่งนู้น ที่ขับแท็กซี่อ่ะ
ขับแท็กซี่ด้วย
แล้วทำไมไม่ดูตั้งแต่แรกล่ะลุงอ่ะ
ไม่ได้ดู
ลืม หนู ขับแท็กซี่ด้วยเหรอ
ขับแท็กซี่
อ๋อ รู้จักกันเลยเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลยรู้จักเลยใช่ป่ะ
รู้จักอย่างซีเลย
อย่างซีเลยด้วย เหรอ
อ๋อนู่นไง
ฮะ
เลี้ยวหันไป อ๋อขอบคุณ
วันเพ็ญใช่ไหม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น